ของเก่า
ครับ
ใครว่าไม่มีประโยชน์นะคะบางคนบอกว่าของที่มันเก่าแล้วไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ทิ้งมันไปไม่ใช่เลยนะคะคุณผู้ชมที่จังหวัดลำปางเองค่ะที่เหมืองแม่เมาะนะคะก็มีการมอบยางรถยนต์บรรทุกเก่าค่ะให้กับวัดแล้วก็โรงเรียนเพื่อที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเรียนรู้ให้กับเด็กๆค่ะ
อืม ครับผม
นายจักรพงศ์กันทากาศหัวหน้าแผนกบำรุงรักษาเครื่องจักรล้อยางเป็นผู้แทนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.เหมืองแม่เมาะนะคะนำยางรถยนต์บรรทุกค่ะที่หมดความจำเป็นในการใช้งานรวมแล้วทั้งหมดก็10 เส้นเนี่ยนะคะโอ้โหขนาดใหญ่มากตามภาพเลยนะคะคุณผู้ชมนำไปมอบให้แก่วัดบ้านสักชุมชนบ้านสักหมู่ที่2ตำบลบ้านเอื้อมอำเภอเมืองลำปางค่ะและที่โรงเรียนบ้านดงบุญนาคในเขตท้องที่ตำบลบ้านเหล่าอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะคะเพื่อที่จะให้นำไปสร้างมูลค่าเพิ่มใช้ประโยชน์ให้แก่ชุมชนและก็สังคมโดยรวมได้ค่ะ
โดยชุมชนวัดป่าสักนะครับวัดบ้านสักก็จะได้นำไปใช้ประโยชน์ในการปรับแต่งภูมิทัศน์รวมถึงการปรับเปลี่ยนรูปทรงในการจัดทำเป็นภาชนะรูปแบบต่างๆนะครับเพื่อนำไปใช้งานภายในศูนย์การเรียนรู้ทางการเกษตรของวัดบ้านสักขณะที่โรงเรียนบ้านดงมูลนาคก็จะได้นำไปจัดสร้างทำเป็นสนามเด็กเล่นครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนพัฒนาเด็กนักเรียนให้มีมาตรฐานและคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประโยชน์ของยางรถเก่าที่นำมาใช้ประโยชน์นะครับผมในชุมชนนะ
ใช่ค่ะ